ที่สำคัญน่ะปลูกได้ตลอดทั้งปีจ้ะ
บ่เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศเลยติ
บ่เกี่ยว หลายๆคนสิคิดว่าผักสิปลูกได้เฉพาะหน้าหนาว มันขึ้นอยู่ที่การดูแลของเฮาจ้ะ
อืม
ถ้าหน้าฝนเฮาก็ยกเข้าฮ่มจ้ะ นี่แหละ การปลูกใส่กระถางมันดีแบบนี้จ้ะ ปลูกเที่ยเดียวเนี่ย เฮาบ่จำเป็นต้องตัดต้นจ้ะ
จ้า
เด็ดใบข้างล่างกินไปเรื่อยๆจ้ะ สวัสดีค่ะ หนูจิ๋วบ้านบาทเด้อจ้ะ ตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านหนองหญ้าปล้อง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นเนาะจ้ะ
จ้า มื้อนี้พี่รุ่นสิมาขอความรู้วิธีการปลูก
จ้ะ
กวางตุ้งญี่ปุ่น ถ้ามีคนเพิ่นอยากปลูกคือน้องจิ๋วเนี่ย เพิ่นต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่จ้า ขั้นตอนแรกต้องเตรียมจั่งใดแหน่
บ่ยากเลยจ้ะ ปลูกคือผักกวางตุ้งบ้านเฮาเลยจ้ะ หว่านเมล็ดพันธุ์เลยจ้ะ
อ๋อ
หว่านแบบนี้ก็ได้จ้ะ นี่
อ๋อ เฮามีกล่องโฟมแบบนี้
จ้า หว่านแบบนี้ก็ได้ ใหญ่ประมาณนี้เฮาก็แยกไปลงกระถางเลยจ้ะ
อ๋อ
หรือสิไปปลูกตามแปลงก็ได้จ้ะ
จ้า แล้วดินที่เฮาใส่หว่านต้องเป็นดินแบบใดจ้า
ดินสวนก็ได้จ้ะ ดินสวนธรรมดาได้เลยจ้ะ เพราะว่าปลูกง่ายบักคักจ้ะ ปลูกคือผักกวางตุ้งบ้านเฮา เพียงแค่ว่าเขาสิต้นใหญ่ ช่อใหญ่ ช่องาม
อ๋อ เฮาหว่านเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
เริ่มพอขั้นตอนที่สอง ใส่กระถางแบบนี้ จ้ะ กระถางนี่มันเป็นกระถางที่มีรูข้างล่างบ่จิ๋ว
มีจ้ะ
อ๋อ แล้วก็ดินก็เป็นดินธรรมดาบ้านเฮาเด้ติเนี่ย
แม่นจ้ะ ต้องมีรูแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็เอากาบบักพร้าวใส่ก่อน
จ้ะ
น้ำเขาจะไหลผ่านได้ดีจ้ะ
อ๋อ
เพราะว่าการที่ปลูกใส่กระถางต้องมีน้ำไหลผ่านจ้ะ
เอากาบบักพร้าวลง แล้วก็เอาดินลง
จ้ะ
แล้วเราจะค่อยเอาต้นที่เราเอามาจากแปลงเพาะมา แล้วก็มาปลูกลงได้เลย
จ้ะ จ้ะ เอามาปลูกใส่แบบนี้ได้เลย
แล้วรดน้ำมันบ่อยขนาดใด
ส่วนมากจะเน้นตอนเช้าจ้ะ ตอนแลงบ่รดก็ได้จ้ะ เพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเฮารดเปียกหลาย รากเขาก็สิเน่าจ้ะ
พอปลูกเรียบร้อยแล้ว การดูแลบำรุงรักษาใส่ปุ๋ยมัน เราต้องใส่อิหยังแหน่
ใส่ปุ๋ยขี้งัวนี่จ้ะ
จ้ะ แล้วมันโดนปานใดเราจั่งค่อยสิสามารถกินมันได้ ต้นพอกินของเรา
เริ่มเก็บได้ตั้งแต่ 40 มื้อถึง 50 มื้อจ้ะ
พี่รุ่นสังเกตอยู่ในสวนของจิ๋วเนี่ย
จ้ะ
ปลูกแต่ในกระถาง
จ้ะ
เราสามารถเอาต้นจั่งซี้ไปปลูกอยู่แปลงคือผักกวางตุ้งบ้านเราได้บ่คะ
ปลูกได้จ้ะ
อ๋อ
ปลูกง่าย
วิธีการปลูก เราเวลาที่เราไปปลูกอยู่โล่งๆ เราต้องมุงสแลมให้บ่ รึจั่งใดจ้ะ
จ้ะ มุงจ้ะ เพราะว่าเขาสิบ่ค่อยมักแสงแดดจัดจ้าน เน้นแสงแดดรำไรจ้ะ ไผที่มีพื้นที่น้อย เราก็เน้นปลูกใส่กระถาง
จ้ะ
จ้ะ ปลูกแบบบ้านๆ เราก็ได้คือกัน
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็ค่อนข้างมักน้ำเนาะจ้ะ หลักๆ คือปลูกง่าย
ปลูกง่ายแล้วมันก็งามเนาะ มันเหมาะที่เราสิปลูกไว้ในบ้านเรา
จ้า
แล้วก็เราปลูกไว้ได้กินเองแหม
จ้า
สำหรับคนที่เพิ่นเฮ็ดงานประจำเพิ่น แล้วก็เลิกงานมาเก็บผักอยู่ข้างบ้านเจ้าของกิน
จ้า อันนี้เราสิตัดต้นกินเลยก็ได้ หรือว่าอยากกินยาวๆเราก็ลิใบจั่งซี้แหมจ้ะ
อ๋อ
เนี่ย เด็ดใบลางแทะทานเลยจ้ะ
อ๋อเวลาเราสิเก็บไปกินเราเอาจั่งซี้ติ
จ้ะ เก็บแบบนี้ก็ได้ เนี่ย เก็บแบบนี้เลย
อืม
เขาก็สิต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆ ก็สิอยู่ได้ประมาณ 5-6 เดือนจ้ะต้นเขาอะ
อ้าวเหรอ
จ้ะ เขาก็สิต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆเลย เห็นบ่จ้ะเนี่ย อันนี้คือหลายเดือนแล้ว
อืม แสดงว่าเราปลูกนี่มันก็สามารถกินได้โดนเลยตั่วเนี่ยค่ะ
แม่นจ้ะ
อ้าว ตัวนี้มันคือเป็นสีม่วงมันพันธุ์เดียวกันบ่คะ
จ้ะ มานำกัน มันสิผสมมาแหน่จ้ะ
อ๋อ มีก้านสีม่วง ก้านสีเขียวปกติ
จ้ะ ก็สิมีก้านสีขาวนำเดะจ้ะ
อ๋อเหรอ
ต้นนั้นจะเป็นก้านสีขาว
อืม มันงามเนาะ ยิ่งปลูกในชั้นแบบนี้มันสิดูดีมากเลย
จ้ะ
แล้วตั้งแต่น้องจิ๋วปลูกมาเนี่ยเคยมีปัญหาอิหยังในการปลูกผักกวางตุ้งญี่ปุ่นบ่
มันสิมีแค่หนอนใยไหมแค่นั้น มันสิเจาะแค่ในจอมตรงนี้จ้ะ เนี่ย
เขาเอิ้นว่าหยังเกาะจ้ะ
หนอนใยไหม
จ้ะ
จ้ะ มันสิมักมาเจาะในนี่
อืม
จิ๋วจะสังเกตทุกๆเช้า เพราะว่าผักจิ๋วมันสิเป็นผักปลอดสาร จิ๋วบ่ใส่สารเคมี สิบ่ฉีดยาฆ่า
อืม จ้ะ ก็มาหยิบมันออกเอา
จ้า หยิบออกได้เลยจ้า เราสังเกตง่ายๆจ้ะ มันก็ดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่ในหั้นเลย
อืม
ที่สำคัญน่ะปลูกได้ตลอดทั้งปีจ้ะ
บ่เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศเลยติ
บ่เกี่ยว หลายๆคนสิคิดว่าผักสิปลูกได้เฉพาะหน้าหนาว มันขึ้นอยู่ที่การดูแลของเราจ้ะ
อืม
ถ้าหน้าฝนเราก็ยกเข้าร่มจ้ะ นี่แหละ การปลูกใส่กระถางมันดีแบบนี้จ้ะ
แล้วเราใช้พื้นที่นิดเดียวข้างบ้านในการปลูกเนาะ
จ้ะ เขาสิช่องามบักคักเลยจ้ะ ผู้ใดเห็นก็มักแรงจ้ะ แต่ว่าตอนนี้คือเขาก็อายุหลายแล้วเนาะ เขาก็สิทอดยอดขึ้นเรื่อยๆ อันต้นนั้นเขาก็สิสีงามๆแหน่ เพราะว่าเขาสิบานออก เขาสิบานออก
อืม
งามจ้ะ
สวยมากเลย ของการปลูกกวางตุ้งญี่ปุ่นมันคืออิหยังคะ
เสน่ห์จ้ะ เสน่ห์ของกวางตุ้งญี่ปุ่นคือเขางาม แล้วก็ปลูกเที่ยเดียวเนี่ย
อ๋อ
เราบ่จำเป็นต้องตัดต้นจ้ะ
จ้ะ
เด็ดใบข้างล่างกินไปเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อ
สิกินสุกกินดิบก็แล้วแต่ผู้มักจ้ะ
คือต้นนี้เลยเนาะ
แม่น
นี่เราเก็บกินไปเรื่อย
จ้า แม่นจ้ะ
แสดงว่ามันก็เหมาะกับคนที่ปลูกไว้กินมากเดะจิ๋วพิรุณว่า
แม่นจ้ะ
เปะ
ปลูกประดับบ้านก็ได้ กินก็ได้ ได้ซุแนวจ้ะ
อืม จ้ะ นี่ข้อดีของมันเลย
จ้า
ผู้ใดสั่งเมล็ดพันธุ์จากจิ๋วไป จิ๋วก็สิอธิบายไปเลยว่า
จ้า
ปลูกจั่งใดแหน่เฮ็ดจั่งใดแหน่
จ้า
ถ้าเวลาเพิ่นมีปัญหาหลังจากที่ปลูกไปแล้ว เพิ่นสามารถทักมาสอบถามจิ๋วได้บ่
ได้จ้ะ
แล้วเมล็ดพันธุ์น่ะจิ๋วขายจั่งใดจ้ะ
ซองหนึ่ง199 บาท จัดส่งฟรีปลายทางจ้า ซองหนึ่งน่ะ 2,000 เมล็ด ปลูกเบิดปีจ้า ปลูกได้เบิดปีจ้า
ปลูกกินได้เบิดปีเลย ซึ่งจริงๆ
แม่น 2,000 เมล็ด
แล้วต้นหนึ่งมันก็อยู่ได้โดนอยู่เด้
จ้า เกิดดีบักคักจ้า
ปลูกก็ง่าย เหมาะกับปลูกไว้กิน แล้วก็สั่งเมล็ดไปรอบเดียว
จ้า
เราสามารถปลูกได้ตลอดปีเลย แล้วก็ปลูกบ่ต้องใช้พื้นที่หลาย แค่ข้างบ้านเราก็พอ
จ้า
ก็สามารถปลูกกินในครัวเรือนได้เลย
จ้า
จ้า
เมล็ดผักน่ะ อย่าว่ามันหลายจ้า ปลูกบ่เบิด เฮาเก็บไว้ในตู้เย็นเลยจ้า เอาใส่ถุงม้วนปากดีๆ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น อยากปลูกยามใดเอามาปลูก บ่ว่าสิเมล็ดพันธุ์อิหยังจ้า
จ้า
นี่คือเคล็ดลับ เขาสิเก็บไว้ในตู้เย็นจ้า อยู่ได้ 2 ปี
อ๋อ เหรอ
จ้า เกิดดีคือเก่า
ถ้ามื้อนี้มีคนเพิ่นสนใจอยากมาเบิ่งตัวอย่างอยู่สวนจิ๋วสามารถมาได้บ่จ้า
มาได้จ้า
จ้า ติดต่อได้ที่เบอร์ใด
062 860 9871 จ้า
แล้วก็มีเพจ มีเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กกาญจนา เพียยุระค่ะ
มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณน้องจิ๋วมากๆ ที่ให้ความรู้วิธีการปลูกผักกวางตุ้งญี่ปุ่น ขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ